君のパートナーって
สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม
どのポケモンだっけ？
Pokken Tournament นะครับบนเครื่องเกม WiiU นะครับในรอบก่อนนะครับผมก็ได้ใบเอาไว้นะครับว่าเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในรอบนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Mewtwo นั่นเองครับ Mewtwo นี่เป็นโปเกมอนที่ผมเล่นถนัดที่สุด1 ตัวนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเก่งมาก
サポートセットを決めるの楽しいバトルになるといいね。
โอเคงั้นเราก็จะเลือกใช้เซตของ เรชิรัมแล้วก็เคสเลียครับ มาดูครับเจอกับโนไมครับเจอกับโอเทลน่าครับ โอเคไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราค่อนข้างมีประสบการณ์กับเทลน่าบ่อยมาก เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับ Mewtwo ว่าทำไมถึงพี่ไม่ยอมแปลง Mega Mewtwo X คือเกมของ Mewtwo มันเยอะครับมันต้องเก็บ CG Gauge ค่อนข้างมาก ทำให้แบบแปลงร่างค่อนข้างช้านะครับซึ่งนี่ผมเลือกเซตของคิสเลียมาเลยครับเพราะว่า
緊張しないで、楽しんでいこう。
มันจะช่วยเพิ่มเกจนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
ランクの高い相手だね。
ยังไงต่อยิงไฟมาเหรอนี่สวนด้วยเวฟเข้าไปตรงๆครับ
いつも以上に頑張っていこう。
นี่เป็นท่าเคาน์เตอร์ที่ดีที่สุดนะครับผมการเจอกับเทลน่าครับ Focus Blast เข้าไปจับครับจับไม่ได้ก็โดนโค้งมาแล้วก็ Flame Charge ป่าไม้มาไม่ถึงนี่ชาร์จเดดบอทนี่ Focus Blast เข้าไปเดดบอทอุ้ยโอ้โหกำลังชาร์จ Hyper Beam ครับโดนสกิป ไม่น่าปล่อยกาครับโดนสเก็ตไฟมาแต่มันจีมากันได้
試合は
นี่แน่ Hyper Beam เข้าไปกันได้เหรอ
始まったばかり。サポートゲージが溜まったよ。
กวาดล่างเหรอนี่พุ่งลงไปกระโดด dash ตีเอ้าเฮ้ยเอ้าติดเคาน์เตอร์เนี่ยโอ้โห จะ barrier แล้วก็ Confusion ครับโดนจับครับเป็นท่าจับคลีเลยครับเนี่ย
危険だけど
นี่เนี่ยตีปกติเข้าไปครับไซโคครับ
私手伝ってみるね。
แล้วก็ใช้เคสซิเลียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับผมว่าผมคงต้องเพิ่มเกจและอยากแปลงเมกามิวทูเอ็กมากเลยเขาแปลงเข้าซีจีเบอร์ครับแล้วก็โอ้โหแล้วก็ปาไม้มาโอ้โหทะลุ barrier แล้วครับเนี่ยมันอ้อมมาข้างหลังครับแล้วก็ตามด้วยท่าไม่ตายครับไซฟาแคคเกอร์ครับ โอ้โดนเข้าไปเต็มๆครับ น่าจะตายนะอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ตายสิเพราะว่าเราโดน combo จากท่าปาไม้มายังอยู่เหลือ34น่าจะสู้ได้แหละเหลือต้อง200เลยครึ่งหลอดเลยนะ จะเข้ายังไงดีเนี่ย เขาสแปมบ่อยมากนี่ wave ครับโอ้ wave ไม่ถึง ลูกไฟมาจังหวะนี้เลยเอ้ยยังเดี๋ยวก่อน กาจะแดงจะแตกแล้วนี่แน่ wave ซ้อนเข้าไปเลย แล้วก็ชาร์จ Hyper Beam ครับ เขากันได้ครับแล้วก็สวนมาด้วย Psybeam ครับโอ้โหจบเลยครับโดนนำไปก่อนครับสำหรับ Mewtwo โอ้เทน่า
手強い相手だね。
ยิงมันยิงไกลมากครับเป็นพวกสายลอยนะครับเนี่ย
次はサポートを変えるのもありだよ。
มาต่อที่รอบที่2ครับน่าจะแก้มือได้อยู่นะโอ้โหยังโดนไปปลายครับเนี่ย Flame Charge นี่ wave ครับโอ้โหโดนสวนกลับมาที่เคาน์เตอร์ครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะ โดนสะเก็ดไฟอีกแต่มันจีมาแดนหลบได้ยังไงนี่นะตีรอบตัวงัดขึ้นไม่โดน uppercut เคาน์เตอร์ นี่ cancel โดนลูกไฟเงี้ยใส่โคคัสครับโดนไปโอ้โหนี่น่าจะต่อนี่นะตีรอบตัวครับแล้วก็หลังมือเข้าไปแล้วก็เดนพันครับได้อยู่ครับดูเกตเข้ามาด้วยใส่โคคัสครับได้โซคัสไปรอบนึงลุกขึ้นมาจับครับ
無理はしないで慎重にね。
มาพุ่งไปโอ้โหเลชิรามครับยิงบูแฟร์มาตอนอะไรตอนนี้เนี่ย กำลังจะไฟพันครับโดนบูแฟร์เต็มๆครับโดนไล่ไถ่ต่างหากแต่ไม่เป็นไรครับเรามีเคสซิเลียครับลบ debuff ออกครับแล้วก็เพิ่มเกจด้วยเพิ่มเลือดอีก Hyper Beam Fire Spin อะไรไซโคคัสครับดักเอาไว้ wave เข้าไปตรงๆไม่ได้ ยังไงตีปกติแล้วตี wave ไปอีกทีนึงตีไม้มาไม่ถึง เตะแทงเข้าไปไม่ถึงเหมือนกันนี่เคาน์เตอร์อีกทีนึงตีปกติครับเรียบร้อยครับ เกมนี้นะครับก็1เท่าแล้ว Mewtwo สู้ได้อยู่แล้วนี่เกจจะเต็มอยู่แล้วนะเนี่ยผมว่าคิดอีกรอบหนึ่งน่าจะเต็มนะ โอเคมาต่อที่ final round ครับ ใส่โคคาไปครับโดน flame charge กลางอากาศเลย เคาน์เตอร์อะไรกันได้ จะกระโดดอาร์ซิโกแคร์ครับโดน flame charge เข้ามาครับดักเอาไว้ก่อนเลยโอ้จะเคาน์เตอร์ครับโดนจับ นึกว่าเขาจะตีครับเนี่ยไม่ตีครับใส่โคคาเข้าไป dash cancel ก่อนเคาน์เตอร์โอ้โห โดนตีปกติเข้ามาแล้วใส่บีครับโอ้ติดอมอนจีกำลังพุ่งเข้าไปครับเนี่ย ยังไง สีจี้เบิร์ดเหรอ โอ้จะ Thunder Shock ครับแหม่ใช้ท่าไม่ตายตรงนี้เลยอะระยะเผาขนเลยครับเนี่ยโดนท่าไม่ตายเต็มๆครับไฟแคคเกอร์ครับ ยังครับยังอยู่ครับเหลือ38จะพลิกไหมเนี่ยใช้เคซิเลียก็เพิ่มเลือดเพิ่มเกจครับ จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วกันมากันได้เวฟเข้าไปไม่โดนเฟรมช้ามาอ้าวเต็มแล้วตีปกติครับ ตีเข้าไปโอ้โดนเคาน์เตอร์ครับไม่คิดว่าจะปล่อยบ้างเหรอแปลงครับเมก9 Mewtwo X มาแล้วมานานๆที่จะโผล่มาโอ้โหเปิดมาก็โดนเลยชิแลมยิงก่อนเลยครับ หลอยกลางอากาศครับเหลือ38ไดมอนจิมาไม่โดนครับยังไง flame charge เหรอกระโดดเตะเข้าไปแทงลงไปงัดขึ้นแล้วก็ไฟพันไอพัน Thunder Punch มา3ท่าเนี่ยจะเป็นท่าที่จะลด attack ของศัตรูนะครับมาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับนี่ท่าไม้ตายครับ มีชื่อท่าไม้ตายว่า Side Disaster นะครับ ก็เป็นชื่อเฉพาะเลยนะฮะเนี่ย ต่อยเข้าไป เต็มเต็มตายมันไม่ตายครับเหลือ6โอ้โหยังจะเหลืออีกใส่โคเข้าไปครับยังโดนอยู่ยังโดนอยู่เรียบร้อยครับ เกมแรกครับ Mewtwo ก็เป็นฝ่ายชนะครับพลิกเกมอย่างสวยงามจริงๆโอ้ได้แปลง Mega Mewtwo X ด้วยเหมือนว่าปลาบปลื้มจริงๆเพื่อนๆก็คงได้เห็นแล้วนะครับสำหรับคนที่บ่นๆว่าเอ้ยไม่แปลงสักทีก็ได้แปลงแล้วนะฮะโอเคก็จะเหลืออีกเกมหนึ่งนะครับถ้าเกิดผมชนะก็จบเกมครับ ก็สำหรับเทลน่าก็ไม่ใช่คู่มือสำหรับ Mewtwo นะสำหรับของผมเนี่ยเพราะว่าเราเจอมาเยอะเหมือนกันแล้วก็เจอระดับผู้เล่นแบบเล่นเทลน่าโปโปแล้วก็เป็น main อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะใน rank match แต่ว่าสไตล์การเล่นของโนไม้ก็แตกต่างกันนะครับก็เราก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าโนไม้เล่นเทลน่ายังไงนะครับก็จับทางได้ระดับหนึ่ง โอเค มาต่อที่รอบที่2นะครับ สำหรับรอบนี้นะครับคิดว่าเทลน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคแล้วก็จะใช้เคสซีเรียเหมือนเดิมครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ ไอซิโกแคสไปครับปาไปก่อนแล้วก็ wave เข้าไปกันได้เหรอ Flame Charge ไม่โดน wave เข้าเหมือนกัน Psycho Cut อีกทีนึง กำลังจะ Fire Spin ครับ อะไรอะไรนี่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 เร็วกว่าเร็วกว่ายังไงตีปกติครับ ตื่นขึ้นมา Fire Spin ดักเอาไว้ครับแล้วก็อ้าวอะอะไรตีปกติเข้าไปครับ ได้อยู่นี่ตีรอบตัวครับแล้วก็แทงลงไป Thunder Punch เข้าไปหนึ่งทีครับ
よし、サポートを呼べるよ。
ตีรอบตัวโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับโดนคงไม้เข้ามาครับแล้วก็ Flame Charge ครับ Fire Spin โอ้โหใส่ครับไม่เข้าครับใส่ไฟเข้าไป cancel ก่อน dash ดูเชิงก่อนติดลูกไฟอีกแล้ว ยังไงไง Hyper Beam อีกนิดเดียวจะโดนเต็มๆแล้วแทงลงไปครับแล้วก็ใส่ซ้ายครับโอ้ได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้แล้วเนี่ยนึกว่าจะโดนเคาน์เตอร์แล้วอ่ะมาลุกขึ้นมา Fire Spin ดักเอาไว้ยังไงต่อฮะจับครับจะเคาน์เตอร์เหรอโดนเข้าไปเต็มๆครับแบบ critical hit ครับ โอ้โหเขาก็ใช้เคสซีเรียต่อครับเพิ่มเลือดและเพิ่มเกรดครับ อย่าหวังโดนเคาน์เตอร์ครับ ยังไงอะไรจะจับอะไรนี่ Thunder Punch เข้าไป ยังไง Focus Blast เข้าไปเต็มๆยังไม่ตายแล้วอีกทีนึงกันได้โอ้โดนปาไม้เข้ามาครับอะไรอ้าวโค้งไม้ Flame Charge อย่างนี้ก็เสร็จสิครับจับครับเรียบร้อย นำไปก่อนครับ บอกแล้วว่าเทลน่าไม่ใช่คู่มือของสำหรับ Mewtwo หรอก
次のラウンドも楽しんでいこう。さあ、
มาต่อที่รอบที่2ครับ ปาเทลครับไป อะไรตีปกติครับกันได้เบรกก่อนแล้วก็จับครับ ยังไงยังไง นี่เดาทางถูกโอ้โหจะโดนกระโดดครับโอไม้ทุบลงมาครับ Flame Charge มากันได้จับครับ ยังครับเลือดยังไม่ครบ Fire Spin ดักเอาไว้เขาแปลงครับซิจิเบิร์ดครับ Barrier Confusion จะตีใช่ไหม นี่นะ มาแดดตีเข้าไปเจาะล่างอีกทีนึง
油断はしないで。
ยังไงพุ่งเข้าไปกระโดดโอ้ เกือบไปแล้วใส่ Firecracker อะไรแดดพุ่งลงไปไม่โดนครับเขาใช้เลชิรามครับยิง Blue Flame ครับน่าจะกันไม่ทันนะ เมื่อกี้ผมกด Thunder Punch โดนตีกวาดลงครับติด wall นี่อะไรกระโดดไปไหนนี่ใส่สไตล์เข้าไปเลยครับ เหลือ86มาใช้เคสซิเลียครับเพิ่มเลือดเพิ่มเกรดและลบ debuff ออกครับ แล้วก็ Fire Spin ใส่โคคาไปกันได้แล้วนี่ตีไปแต่โอ้โหโดนสุกมาที่เคาน์เตอร์ครับ จะได้อยู่แล้วใส่สไตล์นี่อะไรอย่าอยู่เหนือกลางหัว มันตีรอบตัวอยู่แล้วครับแล้วก็มี armor ด้วยสำหรับใส่สไตล์ Fire Spin ดักไว้ผมไม่โดนครับแล้วก็ใส่โคคาครับเรียบร้อยครับ เกมนี้นะครับก็เป็นของ Mewtwo ครับโอ้เลือดเหลือเต็มเปี่ยมเลยเอาละฮะสำหรับ Mewtwo นะครับก็ชนะนะครับ Mewtwo นี่ผมไม่ค่อยเล่นกับโนไมเท่าไหร่นะครับก็ อาจจะแรงๆหน่อย <laughs> ใครที่ชอบ Mewtwo นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะมา random ตัวละครนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับก็ติดตามชมกันนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ